ช่วงนี้นะครับช้างก็กลิ่นหอมอบอวนไปหมดเลยครับทีนี้ผมก็จะให้ดูช้างไซส์ที่จัดจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ มีจำหน่ายนะครับแบ่งปันราคาก็ไม่แพงครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองอายุของกล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์นี้นะครับก็อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีออกดอกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับอันนี้ถ่ายเมื่อวันที่สิบหกมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาดนี้ต้นนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับต้นนี้ก็อายุประมาณเจ็ดปีแล้วครับ นี่ครับก็ไซส์ขนาดนี้นะครับมีข้างละ สามถึงสี่ ใบนะครับก็มีช้างแดงช้างเผือกช้างส้มช้างชมพูช้างกระช้างการ์ตูน ช้างกระบลูนะครับอันนี้ในตัวอย่างอันนี้ก็เป็นช้างส้มแล้วครับส้มเนี่ยมันก็ไม่ได้สีส้มแป๊ดนะครับก็สีส้มอ่อนๆอันนี้เป็นช้างการ์ตูนครับไซส์ขนาดนี้นะครับจัดส่งให้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็จะพาไปดูกล้วยไม้ช้างที่ต้นใหญ่ๆแล้วที่เลี้ยงไว้ในหลายๆปีแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเลี้ยงไว้หลายๆปีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะให้ดอกเราได้ชื่นชมข้อสำคัญในการที่จะเลี้ยงช้างให้มันได้ กอใหญ่แล้วก็ออกดอก ดกทุกปีเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรก็มีปัจจัยอยู่ไม่กี่ปัจจัยนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรื่อง โรงเรือนสำคัญที่สุดนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมของกล้วยไม้ช้างนั่นเองสถานที่ที่เราจะไปปลูกนะครับอันนี้เดี๋ยวดูกล้วยไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ บอกแล้วนะครับก็คือจะต้องเอ่อความชื้นรอบๆเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับเพราะว่าช้างเนี่ยเนื่องจากว่ารากเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปลูก เกาะกับขอนไม้แล้วก็ห้อยไว้ในโรงเรือนที่มีความชื้น พื้นเนี่ยต้องชื้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมต้องชื้นเพราะนั้น การที่เราปลูกช้างต้นเดียวๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดกดอกไม่ค่อยเยอะนะครับนี่จะกลิ่นหอมมากครับ ช้างกระ ครับ ส่วนถัดมาก็จะ จะเป็นช้างชมพูครับ ช้างชมพูนะฮะก็ลักษณะเดียวกันก็คือ กล้วยไม้ช้างเนี่ยก็จะสะสมอาหารไว้ในใบและก็รากนะครับเมื่อถึงเวลาจะจะออกดอกก็จะ เอาอาหารจากใบแล้วก็รากนี่แหละมาทำเป็นดอกนะ นี่ครับ เพราะนั้น รากก็จะชี้ไปในอากาศแบบนี้ครับ ส่วนถัดออกมานี่ก็เป็น ช้างการ์ตูนครับช้างการ์ตูนก็คือ พื้นสีขาว ส่วนเอ่อเหมือนเอา แจกันมาสลัดไอ้ไม่ใช่แจกันเอาพู่กันมาแต้มสีม่วงแล้วก็สลัดสีใส่ ตอนนี้สีของช้างการ์ตูนเนี่ยมันจะทะลุหลังนะเนี่ยทะลุหลังเลยนะครับ ทะลุหลังดอกทะลุหลังกลีบดอกไม่ได้แต้มเฉพาะข้างหน้านะครับ แต้มจนทะลุหลังเลยนะครับ ก็เลยเป็นช้างการ์ตูนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ช้างแดงครับ ช้างแดงก็อันนี้แดงออกม่วงเลยครับเนี่ยกลิ่นหอมมากนะถ้าเราเราเลี้ยงได้ต้นใหญ่แล้วก็ใบดกนี่นะครับใบไม่เสียใบไม่เน่าไปเนี่ยก็ยังว่ามันก็จะสะสมอาหารได้อย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเวลามีดอกเนี่ยดอกมันก็จะเยอะอย่างนี้แหละครับ รากสมบูรณ์ช้างมันเป็นกล้วยไม้ที่อายุยืนนะครับเนี่ยรากสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ดอกมันก็จะสมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะว่ามันเอาอาหารจากใบมาทำเป็นดอกนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะดอกเยอะมากเลย กอนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นสิบ เป็นสิบเป็นสิบช่อครับ เนี่ย ครับ ครับนี่เต็มเลย นะแดงมันก็จะมีต้นออกไป เนี่ย แต่เดิมนี่ก็ ใส่ตะกร้าพลาสติกอย่างนี้แหละไว้ครับ แล้วก็เนี่ยด้วยความชื้นเนี่ยก็จะทำให้ แตกออกไปเยอะแยะเลยนี่ส่วนอันนี้จะเป็น ช้างส้มครับจริงๆสีไปออก เหลืองส้มมากกว่านะออกไปทางแนวเหลืองนะใบจะสมบูรณ์มากครับนี่นะแล้วก็ ดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นช้างชมพูครับเนี่ยช้างชมพู อืม แล้วก็ อันนี้ติดขอนไม้ใบดกหนาดอกออกเยอะ นะครับ นี่ช้างเผือกครับ ช้างเผือกก็บอกแล้วว่าเผือกสีขาว ช้างเผือก ก็ ข้อควรระวังก็คือช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับช้างถ้าเกิดว่าความชื้นมันเยอะจากฝนตกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็จะเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้น ในการปลูกช้างเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พื้นชื้นและสิ่งแวดล้อมชื้น ปุ๋ยแดดน้ำนะครับ น้ำก็อย่าใช้น้ำประปาโดยตรงนะครับเป็นน้ำที่ขังไว้นะเพราะว่าช้างนี่ก็จะไม่ชอบคลอรีนนะครับ นั้นก็พื้นชื้นสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะทำให้ดอกดกใบหนาอายุช้างก็จะยืนนะครับไม่ไม่ป่วยง่าย ไม่ตายง่ายดอกก็จะดกอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูนะตรงที่มันมีดอกเยอะๆนี่ครับ นี่ อันนี้โอ้โหหอมมากอันนี้จะเป็น เผือก เผือกออกชมพูนะก็ สีช่อยาวมากเลยครับ เนี่ย นะ โอ้ต้นหนึ่งก็จะมี ดอกเยอะครับ เดี๋ยวพาไปดูการ์ตูนดีกว่านี่ นี่ฮะการ์ตูนนะครับนี่ การ์ตูนนะครับ ดอกเต็มเลยครับท่านผู้ชม กลิ่นหอมมาก นี่ช้างชมพูครับ ส่วนกอนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็คือช้างพลาย ก็คือช้างพลายเนี่ยก็จะคือจะมี สีแดง สีแดงเป็นพื้น แล้วก็มีสีขาวมาเป็นกระนะครับ นะ เนี่ยช้างพลายครับ แล้วก็ สีพื้นชมพูที่มาแต้มเนี่ยนะครับก็จะทะลุหลัง นะก็จะหอมมากช้างพลายครับ ถ้าช้างกระก็คือจะ สีขาวเยอะกว่าสีชมพูหรอครับ เนี่ยโอ้ยต้นนี้มัน กี่ช่อครับเนี่ย ฮะนี่ช้างพลายถัดมาเนี่ยครับอันนี้จะเห็นว่าช้างกระช้างกระก็จะมีสีขาว เยอะกว่านะสีขาวแต้มด้วย ชมพูแดงนะ แต่ถ้าเกิดพลายก็คือแดงแต้มด้วยขาว นะนี่กระครับโอ้ยต้นนี้ฮะท่านผู้ชม โอ้หอมฟุ้งเลยครับ ครับ ครับ นับช่อได้กี่กี่สิบช่อเนี่ยครับ เยอะมากมาจนถึงพื้นข้างล่างนี่นะครับ อืมอันนี้เนี่ยใบนี้ก็จะเน่าตอนหน้าฝนนะครับเนี่ย อ่าก็คือ อย่างที่บอกเชื้อรา อ่ะถัดมาให้ดูทางนี้นะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ช้างเผือกครับ อ๋อช้างเผือก อันนี้ช้างชมพู ครับ ช้างชมพู ก็มัดขอนห้อยไว้อย่างนี้นะครับ มานี่ก็ ช้างแดง แดงออกไปทาง ช้างพลายครับอันนี้ช้างพลาย นะสีสวยอันนี้ช้างแดงครับนี่ช้างแดง ช้างแดงโอ้กลิ่นหอมมาก นี่ ถัดมาทางนี้ช้างเผือกครับ ดอกมันจะดกแน่นแล้วดอกสมบูรณ์ถ้ามันจะขึ้นอยู่กับใบที่สมบูรณ์อย่างนี้เราก็ชื่นใจมากนะครับ อันนี้ช้าง ช้างกระครับ อันนี้ก็ช้างส้มครับท่านผู้ชมเนี่ยช้างส้ม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะอันนี้ยังไม่บานช้างเผือก นะครับ นี่ โอ้อันนี้ช้างแดงนะครับ ช้างแดง นี่ ช้าง ช้าง ช้างชมพู ส่วนอันนี้ก็ช้างแดงครับ นี่ช้างชมพูเอาเป็นว่า มาดูนี่ ช้างส้มครับ ช้างส้ม ช้างส้ม นี่มาช้างพลายครับ มานี่ช้างแดง แล้วก็ช้างชมพูครับท่านผู้ชมช้างชมพู ช้างชมพู แล้วติดขอนไว้อย่างนี้แหละครับแล้วก็ลากว่าจะพันไปพันมากัน อย่าง เอ่ออย่างที่บอกใบหนาความชื้นที่พื้นสำคัญมาก โรงเรือนแดดต้องพลางสแลนนะครับ อ่ะ อันนี้ ช้างพลายครับช้างพลาย ช้างมันก็ แตกกอไปเรื่อยเหมือนกัน ถ้าอายุเยอะๆแล้วมันจะเริ่มแตกกอนะครับท่านผู้ชม นี่ช้างชมพู กลิ่นหอมมาก ช้างเผือก ช้างส้มครับ ส้มออกเหลืองเลยล่ะครับ จะเห็นว่ากอหนึ่งมีหลายต้นละครับแล้วก็ออกดอกทุกต้นเลยละครับต้นหนึ่งก็หลายช่อ ส่วนปุ๋ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าการที่จะปลูกช้างให้ได้ผลดีเนี่ยนะครับต้องบำรุงให้รากและใบเนี่ยมันงามแล้วก็ใหญ่เพราะนั้นการให้ปุ๋ยถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็ให้สูตรเสมอนะครับในช่วงฤดูฝนก็ให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปลูกเป็นโรงเรือนแบบนี้เราก็สามารถที่จะ เอาปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยนะครับมา พ่นให้สัก อาทิตย์ละครั้งนะครับพ่นที่รากนะครับพ่นที่ราก แล้วก็ให้พ่นจนชื้นจน มีหยดน้ำเกาะอยู่ที่ปลายรากเนี่ยนะครับส่วนเครื่องปลูกเนี่ยนะครับช้างเนี่ยก็ใช้ ตะกร้าไม้สัก ตะกร้าพลาสติก ขอนไม้ ผูกกับต้นไม้ แล้วก็หรือผูกกับเสาปูนซีเมนต์เสาไม้ได้ทั้งนั้นแหละครับขอให้ความชื้นแล้วก็แสงเนี่ยรำไร แต่เราก็สามารถที่จะปลูกช้างในกลางแดดก็ได้นะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับก็สามารถจะปลูกได้แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปปลูกกลางแดดเลยก็ต้องฝึกให้มันโดนแดดบ่อยๆหน่อยนะครับเอ่อเพิ่มจำนวนชั่วโมงเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็คือปลูกกับกลางแดดก็สามารถจะได้แต่ว่าโดยโดยจากประสบการณ์ในการปลูกกล้วยไม้ช้างกลางแดดเนี่ย ใบจะด้านแล้วสีไม่สวย ดอกก็จะไม่ค่อยโตแล้วครับแต่ว่าแสงรำไรนะดีที่สุดเลยล่ะครับนี่ฮะแสงรำไรแบบนี้นะครับจะเห็นว่าดอกมันดกมากนะครับเนี่ยดอกมันดกมากแล้วก็การให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเนี่ยบำรุงใบบำรุงรากให้มันดีเนี่ยนะครับ ก็จะได้กล้วยไม้ที่มันสวยงามชื่นชมกลิ่นหอมโชยโรยระรื่น ไปทั่วเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องจำกัดนะครับว่ามันจะต้องเป็นช้างโน่นช้างนี่ช้างนั่นขอให้มันเป็นช้างนะครับช้างแดงช้างเผือกช้างกระช้างส้มช้างชมพูท่านผู้ชมครับปลูกมาหลายๆช้างปลูกมาหลายๆต้นก็จะได้เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยบางทีก็ออกดอกไม่พร้อมกันนะครับเราก็จะได้ดูตลอดเวลาทั้งเดือนมกราคมเนี่ยเราก็สามารถจะได้ดูช้างตลอดทั้งเดือนเลยล่ะครับก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม ช่วงนี้นะครับช้างก็กลิ่นหอมอบอวล
ชื่นชมดมกล้วยไม้
นี่ก็เป็นขนาดที่มีพันธุ์จำหน่ายนะครับก็ หลากหลายสีเลยล่ะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ส่วนค่าจัดส่งท่านผู้ชมก็ จ่ายตามที่บริษัทขนส่งเขาคิดแล้วครับก็แพ็คส่งกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อให้อย่างดีนะครับก็ ไปถึงส่วนมากก็ไม่ค่อยเสียหายแล้วครับค่าจัดส่งกล่องหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยบาทนะครับส่งได้ ห้าถึงสิบ ต้นถามว่าสั่งต้นเดียวได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแต่ว่าค่าจัดส่งมันก็พอๆกับลังใหญ่นะครับก็คือ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้มันมันไม่สามารถที่จะส่งลังกล่องเล็กๆได้นะครับมันต้องส่งกล่องใหญ่ๆ นั้นค่าจัดส่งบริษัทขนส่งเขาก็คิดตาม ขนาดไซส์น้ำหนักนะครับแล้วก็จังหวัดระยะทางด้วยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมอยากได้ก็สั่งเข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ถามว่ากอใหญ่ๆแล้วดอกสวยๆแบบนี้ขายหรือไม่คำตอบคือไม่ได้ขายนะครับขนาดนี้ไม่ได้ขายนะครับ ขายไซส์ขนาดที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทก็คือมีข้างละ สองถึงสาม ใบ หลายท่านคาดหวังว่าซื้อกล้วยไม้ไปแล้วกอแบบนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่ใช่นะครับกอพวกนี้ไม่ได้ขายกอพวกนี้ปลูกไว้เป็นสิบปีแล้วล่ะครับเอาไว้ประกวดเอาไว้โชว์นะครับถ้าท่านเอาไปปลูกเองกอเล็กๆมันก็จะเป็นกอใหญ่ได้นะครับ ถ้ากอใหญ่ๆมันก็จะจะยุ่งยากกับการขนส่งด้วยนะครับก็ซื้อกอเล็กๆไปก่อนนะครับราคาก็ถูกนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ ร่วมชมดมกล้วยไม้